นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้ คุณผู้ชมคะ จังหวัดสงขลา มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งเลยนะคะ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วก็เชิงวัฒนธรรมค่ะ แต่จะมีที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หาดสมิหลานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่มีโขดหินที่ยื่นลงทะเล หาดทรายของที่นี่ก็จะขาวละเอียดด้วยนะคะ แล้วก็อีกทั้งยังมีป่าสนร่มรื่น เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้แวะเวียนมาพักผ่อนหย่อนใจกันด้วยค่ะ และสัญลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของหาดสมิหลานั่นก็คือ นี่เลยค่ะ นางเงือกทองนะคะ ผู้คนที่แวะเวียนมาก็มักจะมาเก็บภาพไปเป็นที่ระลึกกันทุกคนเลยค่ะแล้วก็เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเกาะหนูเกาะแมวได้อีกด้วยนะคะ สถานที่ต่อมาที่เราจะพาคุณไปรู้จักนะคะ นั่นก็คือพญานาคพ่นน้ำค่ะ จัดว่าเป็นประติมากรรมยักษ์ใหญ่ที่สวยงามแล้วก็สะดุดตาพญานาคจะมีลำตัวที่ยาวมาก จึงได้มีการแบ่งพญานาคออกเป็น 3 ส่วน วางในตำแหน่ง 3 จุดริมทะเล นั่นคือ ส่วนหัวตั้งอยู่บริเวณแหลมสนอ่อนสวนสองทะเล ส่วนกลางตั้งอยู่บริเวณลานชมดาวสระบัว และส่วนหางตั้งอยู่บริเวณหาดสมิหลาด้านถนนชลาทัศน์ โดยหัวพญานาคจะหมายถึงสติปัญญาที่เป็นเลิศของชาวสงขลา ส่วนกลางหรือที่เรียกว่าสะดือพญานาคจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองสงขลา และส่วนหางพญานาคจะหมายถึงบริวารที่พรั่งพร้อมของชาวสงขลานั่นเองค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้ทุกท่านได้มานะคะ นั่นก็คือถนนนางงามค่ะ ซึ่งเป็น1ใน3ของถนนสายสำคัญในย่านเมืองเก่าสงขลานะคะ อีก2ถนนก็คือถนนนครนอกแล้วก็ถนนนครในค่ะ ถนนนางงามประกอบไปด้วยอาคารและสถาปัตยกรรมที่งดงาม เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาของชาวสงขลา และถือเป็นมนต์เสน่ห์ของเมืองสงขลาที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 200 ปีทำให้สงขลาเมืองเก่าถูกยกให้เป็น1ใน3จังหวัดของภาคใต้ที่เป็นเมืองมรดกของชาติและได้มีการขับเคลื่อนการนำสงขลาไปสู่มรดกโลกต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะเดินทางมาถึงถนนนางงามทั้งทีต้องมาชิมของอร่อยที่นี่ค่ะมีทั้งร้านขนมไทยไอศครีมแล้วก็ซาลาเปานะคะซึ่งของอาหารเหล่านี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ไปแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะเราพาคุณผู้ชมเดินทางมาบนถนนนางงามเส้นนี้นะคะเพื่อที่จะมาจุดนี้ค่ะซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้เลยนั่นก็คือสตรีทอาร์ตบนถนนนางงามนั่นเองค่ะเป็นการจำลองบรรยากาศของร้านน้ำชาที่ชื่อฟูเจานะคะซึ่งแต่เดิมก็เคยเปิดอยู่ในอาคารแห่งนี้แหละค่ะนำมาเป็นเรื่องราวของการเล่าภาพแล้วก็ได้มีการถ่ายทอดในสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะทำให้ที่นี่ได้กลายเป็นจุดขายจุดใหม่ด้านการท่องเที่ยวของเมืองสงขลาค่ะและผู้คนที่เดินทางมาบนถนนนางงามนะคะเมื่อได้เห็นความคลาสสิกของภาพแล้วต่างก็ต้องอดใจไม่ไหวเดินตรงเข้ามาถ่ายรูปกับคุณลุงนะคะด้วยอิริยาบถต่างๆนั่นแหละค่ะ เราพาทุกท่านไปเที่ยวชมประติมากรรมย่านเมืองเก่าสงขลาแล้วก็สักการะขอพรกันไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จุดชมวิวยอดฮิตของเมืองสงขลากันบ้างค่ะรับรองว่าได้ชมเมืองสงขลากันแบบ360องศาเลยค่ะตามไปเลยค่ะ จากยอดเขาตังกวนตรงนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองสงขลาได้โดยรอบค่ะ บนยอดเขาตังกวนเป็นที่ประดิษฐานเจดีย์พระธาตุคู่เมืองสงขลา ซึ่งสร้างในสมัยอาณาจักรนครศรีธรรมราช และจากยอดเขาตังกวนก็จะมองเห็นวิวของเมืองสงขลาได้แบบ 360 องศาเลยค่ะ มีที่นั่งให้ชมวิว ซึ่งจุดนี้เราจะมองเห็นตัวเมืองสงขลาได้กว้างไกลมากๆ ทั้งวิวตัวเมือง ทะเลสาบสงขลา รวมไปถึงหาดสมิลาด้วยค่ะ อีกสถานที่หนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้มา แล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือสะพานติณสูลานนท์ค่ะ สะพานแห่งนี้เป็นสะพานข้ามทะเลสาบสงขลานะคะ จากฝั่งบ้านน้ำกระจายผ่านพื้นที่ตำบลเกาะยอไปยังฝั่งเขาเขียวค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการคมนาคมให้มีความรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ สะพานได้แบ่งออกเป็น 2 ช่วง มีความยาวรวมกันประมาณ 2,940 เมตร ซึ่งนักท่องเที่ยวจากหลากหลายที่มักจะนิยมใช้สะพานเส้นนี้ในการเดินทางมายังพื้นที่ตำบลเกาะยอ เพื่อเลือกซื้อของฝากอย่างหลากหลาย ทั้งอาหารคาวหวานและสินค้าพื้นเมืองอย่างผ้าทอเกาะยอ ซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสงขลา ที่มีความประณีตและก็มีสีสันสวยงามค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของที่นี่เลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะสะพานติณสูลานนท์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เดินทางมาเลือกซื้อสินค้าพื้นเมือง แล้วก็แวะมาชมวิวทิวทัศน์ พร้อมไปกับการทานอาหารที่เกาะยอค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราพามาที่ร้านอาหารอร่อยแถวเกาะยอค่ะ ร้านรายทองนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อย รสชาติถูกปากราคาถูกใจด้วยนะคะ มีหลากหลายเมนูให้ได้ลิ้มลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเมนูไหนบ้างที่จะแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศในช่วงเย็นไปถึงค่ำด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเมนูแนะนำของที่นี่อยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ มีทั้งหอยนางรมสดๆนะคะ ปลากระพงนึ่งมะนาว ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ เรียกได้ว่าอร่อยทุกเมนูเลย มาที่นี่แล้วต้องมาชิมให้ได้นะคะ นอกจากจะชิมอาหารอร่อยอิ่มท้องกันแล้วยังได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ยามค่ำคืนแบบนี้ด้วยนะคะ มองเห็นแสงไฟสวยๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เราอิ่มท้องแล้วก็ท่องเที่ยวกันในอำเภอเมืองสงขลากันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันในอำเภอหาดใหญ่กันบ้างค่ะ อำเภอหาดใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจ เมืองแห่งรอยยิ้ม และการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจากหลากหลายที่มักให้ความสนใจในการเดินทางมาที่นี่ เพื่อเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดในย่านตลาดดัง อย่างตลาดกิมหยงและตลาดสันติสุข ซึ่งมีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อกันอย่างจุใจ หรือจะเป็นผลไม้ ขนมขบเคี้ยว จะเลือกซื้อเป็นของฝาก หรือทานเองก็มีให้เลือกซื้อกันอย่างจุใจเชียวนะคะ ตกเย็นก็แวะพักผ่อนกันที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ และขึ้นไปขอพรพระแม่กวนอิม และพระพุทธมงคลมหาราช ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นที่สักการะของชาวไทยและชาวต่างชาติ หากต้องการชมวิวทิวทัศน์เมืองหาดใหญ่ บริเวณเชิงเขาสวนสาธารณะ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของตัวเมืองหาดใหญ่ โดยเฉพาะในยามเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกทำให้บรรยากาศบริเวณนี้งดงาม มองเห็นแสงสีของเมืองหาดใหญ่ในยามค่ำคืนได้ดีอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ จังหวัดสงขลาไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวแค่ในอำเภอเมืองสงขลาแล้วก็อำเภอหาดใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่ยังมีอีกหลาย ๆ อำเภอที่รอให้ทุกท่านได้ไปแวะเวียนแล้วก็เที่ยวชมค่ะ แต่สำหรับสถานที่ที่เราพาทุกท่านไปในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหาดสมิหลา พญานาคพ่นน้ำแล้วก็พาไปอิ่มท้องกันที่ร้านอาหารเกาะยอนะคะ รวมถึงพาไปเลือกซื้อสินค้ากันอย่างจุใจ แล้วก็แวะชมทิวทัศน์เมืองหาดใหญ่กันนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นมนต์เสน่ห์ที่ไม่ว่าใครมาแล้วก็ต้องหลงไหล และประทับใจกลับไปแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ เดินทางมาที่ภาคใต้เมื่อไหร่ อย่าลืมนึกถึงจังหวัดสงขลา เมืองสองทะเลเสน่ห์แดนใต้ สวัสดีค่ะ
เกาะยอเป็นอีกหนึ่งเกาะเล็กๆของจังหวัดสงขลา ซึ่งเต็มไปด้วยวัฒนธรรมและวิถีชีวิต หนึ่งในความมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของงานหัตถกรรมพื้นบ้านภาคใต้ ที่รู้จักกันคือผ้าทอเกาะยอ กลุ่มผ้าทอล่มไทรเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่สามารถทอผ้าออกมาได้อย่างงดงาม ปราณีต เนื่องจากได้สืบทอดวิชาความรู้ขั้นตอนการทำมาจากบรรพบุรุษจึงทำให้ผ้าทอของที่นี่มีลวดลายที่อ่อนนุ่ม ปราณีต สวยงาม เนื้อผ้าแน่น และเป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจ ตั้งแต่การเลือกเส้นด้ายที่เหมาะสม ไปจนถึงกระบวนการทอผ้าในแต่ละชิ้นทำให้ผ้าทอของที่นี่ออกมาสมบูรณ์แบบ
ผ้าทอก่อยอเราใช้เส้นด้ายฝ้ายเมอร์ซีไลท์ซึ่งเป็นฝ้าย 100% นะคะแล้วเป็นใยประดิษฐ์ค่ะใยประดิษฐ์หรือไหมประดิษฐ์ใยสังเคราะห์ก็คือโทเลค่ะมีอยู่3ชนิดที่ทำอยู่นะคะโทเลเราจะทำผ้าขาวม้าเมอร์ซีไลท์จะทำเป็นผ้าชิ้นเป็นผ้ายกดอกไหมประดิษฐ์หรือใยประดิษฐ์เนี่ยค่ะจะเอาไว้ทำแปรรูปหรือเป็นเสื้อสำเร็จรูปเพื่อจำหน่าย มีลายหลายลายค่ะมีลายดอกรสสุคนลายดอกพิกุลลายดอกจันหอมลายแสงสุริยาจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะลายราชวัตรลายจันฉาย ลายหางกระรอกนี้เราทำขึ้นมาใหม่แต่ก่อนมันหายสาบสูญไปเห็นก็บอกว่าลายราชวัตรเป็นลายแรกเรียกว่าลายคอนกเขาแล้วตอนหลังก็มาเป็นลายราชวัตรซึ่งอันนี้ปรากฏว่าเป็นลายที่ท่าน รัชกาลที่5พระราชทานนามให้
สำหรับขั้นตอนในการทอผ้าของกลุ่มผ้าทอล่มไทรจะเริ่มจากการคัดสรรเส้นด้ายที่เหมาะสมในการทำผ้าทอและจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบเพื่อนำมาใช้ในขั้นตอนของการทอผ้าหลังจากนั้นจะค่อยๆใช้เท้าและมือทั้งสองถักทอร้อยเรียงจนนำไปสู่การเป็นผ้าทอเกาะยอที่สร้างชื่อเสียงให้กับเกาะเล็กๆแห่งนี้
เราก็สามารถพอทอเป็นผ้าผืนแล้วก็สามารถเอามาแปรรูปเป็นทำกระเป๋าเป็นสมุดไดอารี่ทำเป็นหมวก ทำเป็นกล่องทิชชู่หลากหลายค่ะ ผ้าทอก่อยอเราเป็นผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยนะคะเป็น CPOT ของจังหวัดสงขลาถ้าใครสนใจนะคะขอเชิญชวนมาชมสินค้าได้ที่กลุ่มผ้าทอร่มไทรค่ะอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเบอร์โทรศัพท์ 0896589529 ค่ะมีเพจด้วยนะคะมีเพจก็กลุ่มร่มไทรเกาะยอค่ะ
หัตถกรรมใยตาลโหนดทิ้งสรรพคุณของเส้นใยตาลนะคะ มันเหนียวไม่ขึ้นราโดนน้ำได้ ใช้ทนมาก แรงบันดาลใจตรงนี้ที่ให้มาทำผลิตภัณฑ์ใยตาลนะคะคือหนึ่งเป็นคน ดั้งเดิมอยู่อำเภอสทิงพระ แล้วก็อำเภอสทิงพระเราก็ที่มากที่สุดก็คือต้นตาล ป้าก็มีความคิดว่าผลิตภัณฑ์บ้านเรานี่มันมีของดีเยอะแต่เราทำไม่ได้ เราจะทำยังไงดี ก็พอดีพ่อ แกก็เป็นอยู่บ้าง แกก็มาหัดทำอะไรแบบนี้ก็เลยทำพ่อทำเราก็ทำตามไง ทำไปทำไปทำไปก็นึกขึ้น น่าจะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เริ่มแรกก็เป็นหมวกเป็นฮานถักอย่างเช่นตรงหมวกตรงนั้นนะคะเป็นฮานถัก ด้วยแรงบันดาลใจตรงที่ว่าคือเรารักถิ่นฐานบ้านเกิด คือยังไงก็ได้แต่ต้องทำให้ดี ก็ทำอยู่ประมาณ 2-3 ปี เราก็ไปเป็นโอท็อปแล้วก็ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอุปสรรคขวากหนามไงเราก็ต้องสู้เดินไปเดินไปเดินทำจนว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะอย่างเช่นใยตาล มันมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยตัวนี้มันมีอยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอสทิงพระกลุ่มโหนดทิ้งกลุ่มเดียว เราสามารถดัดแปลงผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเมื่อก่อนมันเป็นฮานถัก พอเป็นฮานถักแล้วก็มาเป็นฮานทอ พอเป็นฮานทอแล้ว มาประกอบกับไม้โหนด มันเป็นกระเป๋า ประกอบกับไม้โหนดประกอบหนังประกอบโลหะถ้าไม่รู้จักใยตาลนี้ จะทำไม่ได้ เพราะหนึ่งใยตาลนี่เวลาเราเย็บเป็นรูปกระเป๋าเราไม่สามารถที่ว่าเย็บเหมือนผ้าได้ เราไม่สามารถที่ว่าเราเย็บทางนี้แล้วเราจะกลับด้านได้ไม่ได้ ถ้าถามว่ากับกระเป๋าแบบอื่นแบบที่ว่าเป็นผ้าเป็นหนังเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมลูก เขาก็ยังทำได้ แต่ตัวเส้นใยตาลนี้คือมันทำยาก กระเป๋านี้ก็ประมาณ30 กว่าแบบ ที่ทำอยู่ แล้วก็ เป็นหมวกเป็นกระดาษทิชชู่ มันเป็นเยอะอ่ะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่ารูปแบบเยอะมากที่เราเอามาประดิษฐ์ได้ แล้วหน่วยงานก็เข้ามาช่วยบ้างการตลาด การออกแบบบางทีเขาก็มาช่วยออกแบบให้ เราทำมาจนว่าเป็นที่รู้จัก เรื่องการตลาดนี้ก็เวลาเราไป ออกบูธ ต่างประเทศในประเทศเหมือนก่อนโควิดคือเราส่ง King Power ส่งโครงการหลวงส่งญี่ปุ่น ส่งไปหลายประเทศ กระเป๋าของที่กลุ่มนะคะส่วนมากจะเป็นคนวัยทำงานฝากร้านด้วยนะคะร้านอยู่ที่ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเป็น ผลิตภัณฑ์CPOT ของจังหวัดสงขลาแล้วก็ ที่กลุ่มนะคะถ้าใครมาตอนนี้มีกระเป๋าเยอะแยะค่ะมีฮานถักฮานทอมีทั้งประกอบหนังมีทั้ง ประกอบไม้ตาลถ้าเขาผ่านไปผ่านมาอยากให้เชิญชมแวะชมก็ได้ค่ะถึงไม่ซื้อก็เป็นกำลังใจให้ก่อนตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ต้องการกำลังใจ